บายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายนั่งกับบ้านกันเนอะ
โดย
มั่วมั่ว เออคำพูดเนอะมาบ้านนะ
โดย
นี่เนาะ โรงพยาบาลที่ พาน้องเงินมารักษาตัวเนาะมาผ่าตัดก็คือโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนาะทุกคน ก็
ฟังก่อน
สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องมาสู่ทุกคนอีกตืมเทื่อนึงเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิส่ง เมียกับลูกสาวขึ้นรถก่อนเนาะ
ลงเชียงของเลยเนาะ
ครับผมลงเชียงของเลยครับ
ไปด่านไปอ่ะ
ลงเชียงของแล้วก็ไปด่านแล้วก็ข้ามไปฝั่งลาวครับ
เชียงของเนาะ จะข้ามเหือหรือข้ามขวา
ข้ามขัวครับ
ข้ามขวาแล้วถ้ามีคนไปหลาก็จะไปส่งขวามัน
ครับผม
ไปกี่คนสองคนคนเดียวนี่เนาะ
ครับ มีแต่ผู้เดียวนี่ครับ
ถ้ามีคนหลาก็จะไปส่งขวา
อันนี้ก็ยังมีธุระตืมนำนะครับแบบสิไปต่อยาต่อนั่นให้ ยาอยู่ทางบ้านนำ นั่นเลยว่า แม่ไปดิ แม่
กินนะคะป้าก่อนเมย์นั่งเมย์ ไม่ดีก่อน
ไปดิเนาะทุกคน ก่อนจะออกเดินทางกะแม่ก็ซื้อน้ำซื้อนอ ซื้อของครบของกินให้ลูกเพียบเลยแต่ว่าแม่นี่บ่มีเมีย
แม่กินยังก็ได้ โอ๊ย
กลับแล้วนะไปก่อนนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายพ่อก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายนั่งกับบ้านกันเนอะ
โดย
พออยู่พี่เป็นกำลังอกกำลังใจให้อ้ายก่อนเนอะ
สบายดีก่อน เออไปดีป้าก่อนไปดีก่อนไปดีทางนี้ก่อนไปดีก่อน
ไอ้ดี
ดี
ดีดีบ๊ายบายพอเด้อ
ยิ้มก่อน ยิ้มยิ้มยิ้มหวานเด้อ
มั่วเด้อ
จุบเด้อจุบเด้อ
มั่วมาหอมแก้มพอได้มะ
จุบก่อน จุบเด้อจุบเด้อจุบเด้อ
มาหอมแก้มพอได้มะ
จุบจุบจุบ
หอมแก้มเด้อหอมแก้มเด้อมั่ว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จุบเด้อจุบเด้อ
มั่วมั่ว เออคำพูดเนอะมาบ้านนะ
โดย โดยก่อน โดยลี่ลี่หั่นน่ะ
โอเคนะทุกคนส่งลูกส่งเมียแล้วก็เฮากะสิไป
ไอ้บ่กินอ่ะ ไอ้ อ่ะ
เออ มาเฮากะสิไป เป็นกำลังอกกำลังใจให้กับทางครอบครัวของน้องพัดเพิ่นต่อกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราเดินทางไปหาทางครูคิวเพิ่นพร้อมๆกันทุกคน โอเคเนาะทุกคน คือตอนนี้ก็สบายดีแล้ว
สบายดีทุกคนฮัลโหล
พูดด้วย
ขึ้นมาขึ้นมา ครับ
เนาะคือตอนนี้พวกเราก็เข้ามาหาทางครูคิวแล้วก็ไปหาน้องเงินเป็นเรียบร้อยเนาะแต่ว่าตอนอยู่ในโรงพยาบาลนี่ก็บ่ได้ถ่ายเนาะ
อะไรครับ ที่ไหนครับ
โดยถ่ายบ่ได้
โรงพยาบาลก็อยู่ทางหลังเรานี่ล่ะ เฮาก็รู้ผลคร่าวๆแล้วเนาะทุกคนเนาะว่ามันเป็นแนวใดนะแต่ว่าคันเฮาสิเว้าอยู่นี่ก็มันก็
ยาวยาว
น่าจะยืดจะยาวพอสมควรก็เลยว่าอาจสิไปหาหม้อง
ครับ
แล้วก็สรุปให้ทุกคนฟังดีๆเนาะทุกคนเนาะว่าเรื่องราวของน้องเงินนี่ตอนนี้นี่เป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ โรงพยาบาลที่ พาน้องเงินมารักษาตัวเนาะมาผ่าตัดก็คือโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนาะทุกคนน่าจะเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายเนาะนี่เบิ่ง อาณาบริเวณทุกคน คือเคสนี้นี่แม่นหมดบ่ครูคิว
แม่นหมดอันนั้นก็แม่นว่าซั่นน่ะเส้นนั้นก็แม่น
โอ้ โถอลังการงานสร้างเนาะทุกคน
อยู่ปากทางก็แม่นว่าซั่น
แล้วก็อันที่เห็นเป็นตึกเป็นตึกอยู่นั่นน่ะถามเพิ่นว่ามันบ่อนจอดรถของโรงพยาบาลว่าซั่นบ่ทุก
แม่น
เนาะทุกคน ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นขอบเขตของ โรงพยาบาลเพิ่นเบิดเลย เฮาพยายามย่างเลาะเนาะ2มื้อเกือบๆที่3มื้อแต่ยังเลาะบ่ทั่วเด้อทุกคน แบบใหญ่แฮงอีหลีเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเฮาขอไปทำธุระขอเฮาหน่อยนึงเลยก็ค่อยกลับไปสรุปผลให้กับทุกคนฟังเนาะไปเติมเงินกันทุกคนตอนนี้นี่
<laughs> เติมเงิน
เน็ตซิมเฮานี่ใช้บ่ได้แล้วบ่แม่นซิมใช้บ่ได้เนาะเน็ตเบิดทุกคน
เน็ตเบิด
ถือคู่ดอย
เฮ้ย
ชวนไปใส่อันนั้น
ครูดอย
ใส่ยังไงใส่
ครูดอยเป็นมิจฉาชีพ
คู่ดอยชวนไปใส่โปรมันยังคนแหละ มันยัง
โปร 49 บาท
49บาท ได้7วัน
7 วันแมนแมนแมน
ใส่บ่ทันครบวันเบิดแล้วทุกคน
7 ชั่วโมง
ก็โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็พวกเฮากลับมาฮอดห้องเป็นเรียบร้อยตามคำสัญญาที่ให้ไว้ตะกี้เนาะทุกคนว่าสิหาหม่องดีๆหม่องคักๆแล้วก็มาสรุปให้กับทุกคนฟังเรื่องสรุปนี่ก็คือนี่แหละ
โดย ให้กูคิวอีกแล้ว <laughs> เออเออ
<laughs> ว่าครูคิวเนี่ยเพิ่นเป็นคนที่ว่า รวบรวมเรื่องแล้วก็มาสรุปให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องฟังได้ละเอียดแล้วก็ อันนั้นที่สุดนะเข้าใจง่ายที่สุดนะถ้าหากว่าให้ข้าพเจ้าเว้านี่มันสิวกไปแล้วก็วนมาประมาณนั้นแล้วก็เลยให้ทางครูคิวเพิ่นเป็นคนสรุปให้ฟังเนาะทุกคนเนาะ
อะไรวะ
เอาเลย
มันบ่แม่นจังซั่นพี่น้องฮะ
หรือว่าทำใจก่อนบ่
บ่แม่นจัง คือ
<laughs>
ความจริงคันแบบอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันแล้วให้สรุปหั้นน่ะบ่าวดำจะสรุปได้ดีกว่าหั้นน่ะทุกคนแต่ว่าเนื่องจากใน เคสของน้องเงินหั้นคือไปโรงพยาบาลมื้อนี้หั้นคือทุกขั้นตอนครูคิวได้ เดินเข้าเดินออกตลอดหั้นนะก็เลยจะแบบรู้ละเอียดกว่าหมู่คู่น้อยๆหนึ่งเพราะว่าเข้าไปหาหมอก็จะไปนำกัน3คน4คนมันก็ ย้านหมอตื่นย้านหมอแล่นหนีก็ครูคิวไปคนเดียว
แล้วก็เบิ่งหน้าตาเฮาแต่ละคนกันเนาะทุกคน
<laughs> ถ้าให้ครูดอยกับบ่าวดำเข้าไปนำกันเดี๋ยวหมอสิพากันแล่นหนีจังซี่นะทุกคนเนาะ ก็นะทุกคนคือเป็นเรื่องแบบเอาจริงจังนะพี่น้องเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้หั้นนะพวกเราก็ได้พากันไปหาหมอนี่แหละก็คือพาน้องเงินเข้าไปโรงพยาบาลประชานุเคราะห์เนาะตั้งแต่ตอน8โมงเช้าทุกคนก็เรื่องทั้งหมดทั้งมวลก็คิวสิเล่าน้อยหนึ่งเนาะก็พอดีเข้าไปปุ๊บเราเอาใบนัดไปให้หมอเพิ่นเนาะหมอเพิ่นก็จัดคิวหยังให้ เขารอไปพบหมอเนาะประมาณช่วง10โมงพวกเราก็ได้พบหมอ ท่านหมอที่เพิ่นรับผิดชอบเคสของน้องเงินเนาะก็พวกเราก็ได้เข้าไปปุ๊บเข้าไปหาท่านหมอท่านหมอเพิ่นก็บอก ก็ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดเนาะถ้าบ่มีหยังผิดพลาดคือสุขภาพน้องเงินดี ก็มื้อนี้ เป็นมื้อวันที่20เป็นวันพุธเนาะ
แม่น
อดข้าว มีแต่กินได้แต่น้ำกับของแลว มื้ออื่นวันอังคารก็อดข้าวอดข้าว2มื้อแล้วมื้อถัดไปวันศุกร์ จะได้รับการผ่าตัด ถ้าสุขภาพน้องเงินดีทุกคนแล้วก็ ปัจจุบันน้องเงินกับพ่อของน้องเงินกับปู่ของน้องเงินคืออยู่โรงหมอเนาะอยู่โรงพยาบาลก็อยู่ห้อง เขาเอิ้นอยู่ห้องจั่งใดวะอยู่ห้องผู้ป่วยเนาะเขาเจ้าแบบพักรักษาตัวอยู่หั้นนะเพื่ออดข้าวแล้วก็
แม่น ห้องเกียมสภาพร่างกาย
แม่นเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมทุกคนก็เท่าที่รู้กันเนาะว่าน้องเงินเป็นผู้น้อยที่แบบแข็งแรงแบบขี้ดื้อหั้นนะทุกคนแบบขี้ดื้อแบบย้านหมอก็น่าจะเนื่องมาจากประสบการณ์ที่เคยพบ หมอมาหลายสมควร
แม่น
เคยเจ็บมาเจ็บแล้วจำหั้นนะทุกคนเนาะน้องเงินเป็นคนที่เจ็บแล้วจำเห็นหน้าหมอปุ๊บไห้ปั๊บเลยทุกคน แล้วพวกเราคุกคีนู่นนี่อยู่โรงพยาบาลตั้งแต่8โมงเช้าจนฮอด12โมงออกมาตอนแต่กี้หั้นตอน2โมงเข้าไปอีกไปพบหมอหมอโทรหาครูคิวบ่ได้ก็พอดีครูคิวเข้าไปปุ๊บหมอก็พอดีอยู่ หมอลมสู่ฟังเนาะหมอว่า หลังจากที่เอาน้องเงินไปพักอยู่ห้องเตรียมตัวหั้นได้ประมาณระยะหนึ่งแล้วคือน้องเงินแบบ อาการแบบมีไข้พี่น้องหัวร้อน
แม่นแหละ
หัวร้อนน้อยหนึ่งเนาะหมอเพิ่นก็เลยเป็นห่วง ถ้าว่าหัวร้อนเป็นไข้มีน้ำมูก หมายความว่าจะเฮ็ดการผ่าตัดในมื้อวันศุกร์บ่ได้ทุกคนหมอก็เลยมาตรวจวัดความดันปรากฏว่าอุณหภูมิร่างกายหั้นขึ้นสูงฮอด 38.5 หมายความว่าน้องเงินเป็นไข้บ่รู้ว่าเนื่องมาจากตัวใดหมอเพิ่นก็เลย ขอเอาน้องเงินหั้นเจาะเลือดน้องเงินหั้นไปกวดหาสาเหตุที่เป็นไข้ ตัวร้อนก่อน ถ้าสมมุติว่าน้องเงินหากเป็นไข้แบบธรรมดาแล้วมื้ออื่นหั้นดีบ่มีเชื้ออิหยังติดหั้นนะติดแปดหั้นนะก็มื้อวันศุกร์เฮ็ดการผ่าตัดได้ปกติทุกคนอันนี้ก็รอลุ้นนำกัน แต่ถ้าหากโชคร้ายเนาะน้องเงินหากมีโรคประจำตัวอิหยังจักอย่าง ที่เฮ็ดให้น้องเงินเป็นไข้ในครั้งนี้ก็คือหมอเพิ่นก็จะบ่สามารถให้น้องดมยาสลบในมื้อผ่าตัดได้ก็หมายความว่าผ่าตัดมื้อวันศุกร์จะบ่ได้รับการผ่าตัดจะบ่เกิดขึ้น
จะถูกเลื่อนไปอีกทุกคน
แม่นจะถูกยกเลิกถ้าหากน้องเงินหากเป็นไข้แล้วทุกคน แต่ก็ ปัจจุบันยังบ่ทันรู้ผลเทื่อเรื่องนี้เนาะเพิ่นกำลังเจาะเลือดตะกี้แล้วก็เพิ่นจะเอาไปวิเคราะห์เลือดเบิ่งมื้ออื่นเพิ่นจะให้คำตอบถ้าหากบ่มีหยังผิดปกติน้องเงินสุขภาพโอเคดี
แม่นๆ
อาจจะเป็นไข้ญ้อนย้านหมออาจจะเป็นไข้ญ้อนเดินทางมาไกลหน่อยหนึ่งเพิ่นเฮ็ดให้ได้ เนาะพวกเขาก็ยังลุ้นยังรออยู่ถ้าน้องเงินหาก มีโรคอิหยังหน่อยหนึ่งที่มันแทรกซ้อนเข้ามาหมอเพิ่นก็อาจจะ ยกเลิกการผ่าตัดมาปัวตัวนี้ก่อน มาปัวตัวนี้ก่อนถ้าหากได้ปัว
แม่น
ที่น้องเงินเป็นไข้ในมื้อนี้หั้นบ่ได้ผ่าตัดหั้นก็คือจะได้เลื่อนเพราะว่าคิวหมอเพิ่นยาว
แม่นแม่น
หมอเพิ่นบอกว่าคิวยาวๆคุคิวก็ไปขอหมอเพิ่นแล้วว่าน้องเงินเป็นไข้นี่ถ้าให้นายหมอเพิ่นรักษาอยู่โรงพยาบาลรักษาไข้ตัวนี้ดีแล้วก็รักษาดีตอนใดแล้วก็ให้หมอเพิ่นแบบขอหมอเพิ่นแบบผ่าตัดเลยได้บ่จะเป็น 3-4 มื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ได้ หมอเพิ่นว่าถ้าน้องเงินเป็นไข้แท้ๆมีโรคอันอื่นหั้นนะปัวแล้วจะต้องกลับไปก่อนเพราะว่าคิวหมอเพิ่นเต็มเบิดเลยเป็น 2-3 เดือนพู้นแหละ
ถ้าหากว่า
อันนี้แม่น
การผ่าตัดรอบนี้เนาะแบบมันเกิดขึ้นบ่ได้ตามแผน
อืม
ที่อันนั้นทำอิฐ
แม่นๆ
คือการผ่าตัดก็คือต้องถูกยกเลิกไปทั้งหมดแล้วก็ต้องได้จองคิวใหม่
แม่นต้องได้จองคิวใหม่อย่างน้อยๆ2 เดือนต่อหน้า
เริ่มใหม่ทั้งหมดเลย เนาะทุกคนเนาะ แม่นแหละ
แต่ก็ยังบ่ confirm ได้เทื่อว่ามันจะเป็นจั่งใดหั้นนะเพราะว่าเพิ่นกำลังวิเคราะห์เลือดน้องเงินอยู่
แม่นๆๆตอนนี้พวกเราก็กำลังลุ้นนำกันอยู่ทุกคน
ณปัจจุบัน กำลังลุ้นอยู่ มันเสี่ยงในถ้าสมมุติว่าน้องเงินหมอเพิ่นบอกว่ามันเสี่ยงที่สุดหมอคนที่เฮ็ดการผ่าตัดกับหมอคนที่ให้ยาสลบน้องเงินมันคนละคนกัน
แม่น
เนาะหมอเพิ่นที่ผ่าตัดก็รอท่าแต่ผ่าตัดในเมื่อน้องเงินแบบหมดสติแล้วจั่งเฮ็ดได้ แต่หมอที่ให้ยาสลบเพิ่นก็ต้องเบิ่งก่อนว่าเฮ็ดให้ได้บ่ใน สภาพร่างกายของน้องเป็นคือจั่งซี้หั้นนะแบบหลายปัจจัยทุกคนมันละเอียดอ่อนเนาะทุกคนเนาะเราแบบเบิ่งผิวเผินข้างนอกแบบอาจจะคิดว่าเออเราลุกบ้านมาแต่ไกลมาฮอดปึ๊บ หมอเพิ่นเฮ็ดเลย 2-3 มื้อกลับมันบ่แม่นจั่งซั้นพี่น้อง
แม่นแม่น
แล้วอีกอย่างเนาะหมอเพิ่นให้แบบ เป็นระยะเวลามาจั่งซี้ดำถ้าสมมุติว่าเราได้ผ่าตัดมื้อวันที่22เนาะวันศุกร์นี้ปึ๊บเราจะได้อยู่โรงพยาบาลนี่1อาทิตย์ก็คือ7มื้อ
แม่นๆ
จั่งสิกลับบ้านได้ แต่การผ่าตัดนี่เป็นการผ่าตัดใหญ่หมอเพิ่นว่ายกลำไส้หมดเลย ลำไส้อันเก่าอันหยังเพิ่นสิไปแปลงหมดแล้วก็ อนุญาตเนาะพี่น้องเนาะแปลงหูทวารแปลงหูก้นไหม แปลงหูก้นไหมแล้วก็เพิ่นก็สิปิดแผลเดิมแล้วก็สิแปลงแผลใหม่ แปลงแผลใหม่แปลงบ่อนขับถ่ายใหม่ให้น้องเงิน อยู่โรงพยาบาล1อาทิตย์กลับไปบ้านประมาณ2อาทิตย์แล้วก็กลับมาหาเพิ่นอีกเพิ่นจะให้บอกวิธีการ ไปเสริมไปขยายหูทวารเด้ให้พ่อแม่ไปเฮ็ดอยู่บ้านประมาณ3เดือนเฮ็ดแบบจะมีอันแยเข้าไปเนาะ ให้พ่อแม่ไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮ็ดเป็นประจำถ้าพ่อแม่เฮ็ดเป็นประจำแล้วมันดี มันสามารถใช้การได้อีก3เดือนข้างหน้ากลับมาหาเพิ่นเพิ่นสิเอาลำไส้ตัวที่ขับถ่ายอยู่หน้าท้อง ลงไปต่อใส่หูทวาร แล้วก็ปิดหน้าท้องให้ หมายความว่าปัจจุบันเฮารู้อยู่แล้วว่าหมอเพิ่นบอกว่าถ้าเฮาได้ผ่าตัดเฮาจะต้องกลับไปบ้าน
แม่น
2อาทิตย์แล้วก็กลับมาใหม่แล้วกลับไปประมาณ3เดือนแล้วก็กลับมาต่อให้มันเป็นปกติ
กลับมาใหม่ อย่างน้อยๆก็คือ 3รอบ
อย่างน้อยๆ 3รอบ
ที่ได้ไปเสมาอีกถ้าหากว่าการผ่าตัดรอบนี้มันเป็นไปตามแผนเนาะทุกคนเนาะ
แม่นๆๆ
ตอนนี้ก็คือมีแต่รอท่าเบิ่งอาการของทางน้อง
รอ รอท่าเบิ่งแม่น
เงิน อ่า
ไผก็ให้คำตอบบ่ได้เทื่อเดี๋ยวนี้พี่น้องเนาะณมื้อนี้วันที่20เฮาก็รอท่าอยู่นี่แหละปัจจุบันคือ 3:30 แล้ว รอท่าเนาะน้องพัดกับอีพ่ออยู่พุ่น
ประมาณ มื้ออื่นเช้าเนาะน่าจะรู้ผล
มื้อเช้ารู้ผล มื้อเช้ารู้ผลว่าจะเฮ็ดได้หรือเฮ็ดบ่ได้
ว่า แม่นๆๆก็นี่ล่ะทุกคนสำหรับการผ่าตัดของน้องเงินรอบนี้ก็ถือว่าเป็นการผ่าตัดที่ว่าฮอบใหญ่
ใหญ่สุดๆเลยหมอเพิ่นก็แบบป๊าดโธ่
ใหญ่ แล้วก็น่าจะเป็นเคสที่ว่าหนักที่สุดที่ทางครูคิวเพิ่นเคยรับเฮ็ดมาเนาะ
แม่นๆๆหนัก
ก็นี่ล่ะทุกคนด้วยความที่ว่ามันเป็นเคสใหญ่แล้วก็เคสที่ว่าหนักที่สุดพวกเราทั้ง3คนก็เลยว่าอยาก อยู่ให้กำลังอกกำลังใจเพิ่นพร้อมๆกันตัวใดที่ว่าเฮาพอซอยแบ่งเบาภาระเพิ่นได้ทางครูคิวเพิ่นได้เฮาก็อยากซอยนะก็เลยว่า บ่ได้กลับเทื่อคือความจริงมื้อนี้นี่ข้าพเจ้านี่สิเดินทางกลับแล้วแต่ว่าก็อยากอยู่ให้กำลังอกกำลังใจทาง ครอบครัวของเพิ่นแล้วก็อยากอยู่ซอยทางครูคิวเพิ่นนำก็เลยว่าตัดสินใจอยู่ต่อ
โดย
นั่นล่ะ
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
ขอบใจคือกันแล้วก็เรื่องอันนั้นเนาะที่พวกเราอยู่นี่ก็อาจสิมีหลายๆคนเข้าใจว่ามากันหลายคนนี่สิมา อันนั้นแบบ ค่าใช้จ่ายของน้องเงินไปนำบ่แต่ว่าอันนี้เนาะอยากอธิบายเพิ่มเติมคือค่าใช้จ่ายเฉพาะของพวกเราสิก็พวกเราเป็นคนออกเองเนาะแล้วก็มีทางผู้ใหญ่บางท่านที่ว่าเพิ่นเห็นอกเห็นใจก็ช่วยสนับสนุนพวกเรามาเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะก็ผู้ใหญ่หมดซุผู้ซุคนที่ว่าคอยสนับสนุนบ่ว่าสิเป็นแม่
แม่นๆพี่น้อง
ที่เลี้ยงข้าวเราที่กี้เนาะ
อ่า แต่กี้แม่นงเพิ่นแม่จันดี อยู่สิงคโปร์เพิ่นเลี้ยงข้าวทุกคน
เนาะ ก็ขอบอกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญอีกหลายๆท่านเนาะที่เห็นอกเห็นใจพวกเราแล้วก็ช่วยแบ่งเบาเรื่องค่าใช้จ่ายพวกนี้ก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะบ่ว่าสิคิดสิ่งใดก็ทำสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังความคิดความปรารถนาทุกประการนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะสา
โดย สา
ธุ
ธุ
ก็สำหรับคลิปนี้พวกเรา3คนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะทุกคนรอลุ้นรอติดตามนำกันต่อไปว่าการผ่าตัดของน้องเงินรอบนี้นี่สิเป็นไปในแนวทางใดเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว
สบายด
สบายด
สบายีดี
ี